โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกประเทศเลยนะ วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดหน้าจอนะ Bandicam นะ ก็เข้า Google Chrome ไปเลย ในในโน้ตบุ๊ก Windows สิบ นะ ครับ นี่นะก็พิมพ์ไปตามนี้เลยนะคุณผู้ชม กดเว็บแรกปุ๊บ กดเข้าไป กดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็รอมันนะ แต่ผมไม่ต้องโหลดนะ เอามาโหลดไปแล้ว ผมโหลดไปแล้วนะ ก็กดเข้า This พี ซี ปุ๊บ กดดาวน์โหลดโหลดโปรแกรมนะคุณผู้ชม ปุ๊บ นี่นะก็กดเลือกให้เป็นไทย แล้วก็กดโอเค กดต่อไป กดตกลง กดติดตั้ง มันอาจจะเร็วๆหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะผมเอามาพากอีกทีนะ แต่ผมไม่ต้องติดตั้ง ติดตั้งไปแล้วนะคุณผู้ชม นะ ใครอยากตั้งค่าตั้งค่าตามนี้เลยนะ นี่ เอาแค่ปานกลาง คอมสเปคไม่ค่อยแรง แรมสี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ นี่ โอเค